สรุปว่า พี่ตั้งใจจะฆ่าหนูจริงรึป่าว ไม่ใช่หรอก พี่ไม่ได้จะตั้งใจฆ่าเธอ พี่จะฆ่าเธอลงได้ยังไง เพราะพี่ไม่กล้าทำร้ายเธอ แล้วก็ไม่อยากให้เธอเจ็บปวดด้วย เพราะเธอคือน้องสาวของพี่ ตอนนั้นพี่แค่จะจัดคอเสื้อให้เฉยๆ จะบอกให้ว่า หนูเป็นคนเรียกพี่มาโลกนี้เองแหละ เอ๊ะ มนุษย์เรามีชีวิตผ่านกาลเวลายาวนานหลายภพหลายชาติ พี่เองก็มีภพชาติก่อนๆที่ไม่เคยรู้เหมือนกัน อย่างเช่น ชาติที่เกิดเป็นเซลีน่า เอ๊ะ เซลีน่าคืออีกชาติของพี่เหรอ หมายความว่าเซลีน่าคือพี่ ส่วนพี่คือเซลีน่าใช่ไหม เฮ้ๆ ใช่แล้วค่ะ ที่จริงแล้วชีวิตในฐานะเลดี้เซลีน่าแห่งตระกูลไวท์ คือชีวิตของเรางั้นเหรอ ความรักที่ผู้คนเหล่านั้นมอบให้ ก็เป็นของเราจริงๆใช่ไหม พวกเขาคือผู้คนเหล่านั้น ที่เกี่ยวโยงกับเราจริงๆ เป็นคนของเรา หนูไม่เคยรู้มาก่อนเลย ว่าพี่ต้องอยู่อย่างขมขื่นมาโดยตลอด เพราะหนูอยู่แต่ในห้องผู้ป่วยตลอดชีวิต ต้องคอยพึ่งพาพี่อยู่เสมอ แถมยังอิจฉาพี่ที่มีสุขภาพแข็งแรงและชอบร้องไห้เอาแต่ใจเวลาไม่สบาย แต่หนูก็รักพี่มากๆ เพราะพี่คอยอยู่เคียงข้างเด็กเอาแต่ใจอย่างหนูเสมอ แต่พ่อกับแม่รวมถึงตัวหนู กลับปล่อยให้พี่โดดเดี่ยวและไล่ต้อนพี่ไปสู่ความตาย เพราะอย่างนี้หนูเลยอ้อนวอนต่อพระผู้เป็นเจ้า ให้พี่ผู้น่าสงสารได้โอกาสใช้ชีวิตตัวเองจริงๆอีกครั้งหนึ่ง ในโลกที่ปราศจากพ่อแม่ใจร้ายกับน้องสาวที่ป่วยกระเซาะกระแซะ และได้อยู่ท่ามกลางความรักของคนรอบข้าง เข้าใจแล้ว เพราะอย่างนี้พี่ถึงได้ใช้ชีวิตในฐานะเซลีน่าอีกสินะ ใช่แล้วล่ะ เพราะงั้น อย่าพยายามมีชีวิตอยู่เพื่อคนอื่นเลย เลิกตายเพื่อคนอื่นได้แล้ว พี่พยายามฆ่าตัวตายเพราะเห็นแก่ดวงวิญญาณของเซรีน่าถูกไหม พี่คิดว่ามันคือบทบาทหน้าที่ของตัวเอง และเชื่อว่าตนเองต้องมีชีวิตอยู่เพื่อทำประโยชน์ให้คนอื่น เพราะพวกเราบีบบังคับให้พี่เป็นอย่างนั้น เอเดน นายเองก็เจ็บหนักไม่ใช่เหรอ ไปทำแผลแล้วพักผ่อนเถอะ ท่านนักบวช รีบพาท่านนักบวชไปพักที่ห้องเร็ว ครับ ท่านนักบวช ไปเรียกคนมาช่วยหน่อย เลือดหยุดไหลแล้วครับ บาดแผลก็หายไปแล้วด้วย จริงเหรอ แปลว่าปลอดภัยแล้วใช่ไหม น่าจะใช่ครับ แต่เรายังรับประกันไม่ได้ จนกว่าคุณหนูจะฟื้นขึ้นมาครับ ท่านพ่อ ท่านแม่ เซลีน่า เซลีน่า ท่านนักบวชช่วยจนพ้นขีดอันตรายแล้วแหละ ที่เหลือก็แค่รอให้เด็กคนนี้กลับมาหาพวกเรา สายไปแล้วล่ะ พี่กลับไปไม่ได้แล้ว ไม่ได้เหรอ ร่างของเซลีน่ายังปลอดภัยดี ปัญหาไม่ได้อยู่ตรงนั้นสินะ พี่กลัวเหรอ กลัวว่าจะทำให้ครอบครัวผิดหวังใช่ไหม ทั้งคู่คงเจ็บปวดน่าดูที่เราเลือกกระโดดลงมา แล้วจะกลับไปหาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้เหรอ ถ้าคราวนี้พวกเขาไม่ไยดีเราแล้วล่ะ ถ้าเกิดถูกพ่อแม่ที่แท้จริงรังเกียจฉันล่ะ เราจะเสียใจหรือเปล่าที่ไม่ตายตอนนี้ จะทำยังไงดีถ้าทุกคนเบื่อหน่ายและเอือมระอากับเราแล้ว เราจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้จริงเหรอ